โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen Phantom Parade เช่นเคย เบื่อกันหรือยัง เออ เบื่อกันหรือยัง ทุกคน คือตอนนี้ก็คือกิจกรรมแบบไม่ค่อยมีเข้ามาเลย แต่ว่ารออีกทีหนึ่งอะวันที่เจ็ดนะครับ โอ้โฮ อีกสามวันกว่าจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามา โอเค กิจกรรมตอนนี้ก็คือเหลือก็คือตรงนี้นะครับ กิจกรรมนี้ถ้าใครยังไม่ทำก็ควรที่จะทำนะ เพราะว่าเราจะแลกใบสุ่มได้ด้วยเนี่ย เวลาเราผ่านตรงนี้ใช่ไหม ก็จะได้ใบสุ่มตัวของเกรดโทเขียวเนาะนะครับ แล้วก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ใหม่ก็จะได้ในส่วนของโทจิ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเก็บแต้มครบเนี่ย แล้วก็จะได้รางวัลตรงนี้ รางวัลตรงนี้เนี่ยมันจะมีเนี่ยพวกใบสุ่มของตัวโทจิด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาแลกด้วย สำหรับในร้านค้าก็แลกให้มันครบๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียผลประโยชน์เนาะ จะได้เอาไปสุ่มกาชาได้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่เนี่ยถามว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหน หรือว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยที่เอาข้อมูลมาเนี่ยเขาเอามาจากไหนกัน อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของทางตัวเกม ตัวเกมแน่นอนครับผมมีประกาศอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงพวก Discord ของทางเกมนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเพจนะครับ อย่างผมอะที่จะดูเป็นหลักๆก็จะดูเป็นเพจนะครับ จะเป็นเพจนี้ อ่า เพจนี้ก็จะมีแบบข้อมูลเกี่ยวกับพวก เอ่อ เกมจีน หรือว่าเกมจากอนิเมะต่างๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาด้วยนะ ก็คือเพจนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพจของทางตัวเกมเลย อันนี้เป็นเพจของ Jujutsu kaisen เลยนะครับ มันจะลงแต่ข้อมูลของ Jujutsu kaisen เนาะ ก็จะมีบอกไว้เลยนะครับ เนี่ยที่ผมเอาเข้ามาก็ประมาณนี้เนาะ เออ ผมเขียนผิดนะ ตอนนั้นเป็นเดือนธันวา แต่ว่ามันเป็นเดือนกุมภานะ ก็คือเดือนนี้แหละนะครับ สำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะ วันที่เจ็ดก็จะมีตัวของโนบาระกับอินุมากิมาตู้หนึ่ง แล้วก็จะมีอนิเมะเมกะมารุสีเหลืองมา รวมถึงมีการแจกใบสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่จะมีแพนด้าแดงกับในส่วนของการตีบอสฮานามินะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็น่าจะมีตัวละครใหม่กับยี่สิบแปดก็น่าจะมีตัวละครใหม่มาเหมือนกัน โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ Reddit นะครับ Reddit เนี่ยเข้ามาที่ตรงนี้นะ นี่ อันนี้นะครับ มันก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับในส่วนของตัวเกม Jujutsu kaisen ถ้าเราอยากได้ข้อมูลใหม่ก็กด New เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลใหม่ๆนะครับ ถ้าเราอยากได้ข้อมูลที่มันเป็นแบบว่า เอ่อ ท็อปหน่อยก็กดตรง top นะครับ นี่ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีพวกลงไว้พวกสปอยหลุดหลุดอะไรมานะครับ บางทีก็จะมีมา อย่างเช่นตัวของมิวะสีฟ้าอย่างเงี้ย ก็ข้อมูลมาจาก Reddit เนี่ยแหละนะครับ ที่เขาเอามาลงไว้ว่าจะมีตัวของมิวะมานะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่อง YouTube ต่างประเทศนะครับ ช่อง เอ่อ Black Flash เนาะ แล้วก็ช่องอื่นๆนะครับที่ผมติดตามนะครับ ก็สามารถไปลองดูได้นะ อ่ะ โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะสำหรับตรงส่วนเนี้ย แล้วก็ถ้าใครแบบว่ารอข่าวสารอยู่ว่าไอ้ตัวละครตู้ปกติเนี่ยมันจะมาตอนไหน ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีเข้ามา แล้วก็ไอ้ใบพวกนี้เนี่ยมันสามารถดองไว้ได้นะ ถ้าเป็นใบในส่วนของใบปกติอะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน มันเป็นใบไหนกันแน่ เออ แต่ผมก็ดองไว้อยู่ ผมดองไว้อยู่ แต่ว่าผมสุ่มไปแล้วก็คือไอ้ใบที่มันเป็นแบบได้การ์ดด้วยอะ ผมสุ่มไปแล้ว น่าจะได้ตัวโทโดมั้ง <chuckles> ยังเกลือ โทโดขัดสองอะ เออ โทโดขัดสอง แล้วก็มากิขัดหนึ่งนะครับ คือผมหวังนะ อันที่จริงอะ คือแบบไอดีของเราอะ มันเหมือนกับว่าจะเติบโตก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้โตขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร อย่างผมมาสุ่มตัวของโทจิไป โอเคแหละ มันสุ่มไปน้อย ถามว่ามันออก เอส เอส อาร์ ไหม มันก็ออกนะครับ ออกอย่างเช่นตัวโทจิ ส่วนมากมันจะออกการ์ดนะครับ ออกการ์ดซะส่วนใหญ่เลยเนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ตัวของเกโทเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันออกการ์ดแบบเนี่ย การ์ดแบบ โอ้โห เนี่ยได้โทจินะครับ อันนี้คือตู้ ตู้ล่าสุดนะโทจิ อันนี้คือโนบาระ เห็นป่ะ เนี่ยการ์ด คือตัวละครไม่ค่อยออกเลย ออกก็ออกแต่โทโด <chuckles> เนี่ย โทโด เนี่ยสังเกตดูนะ โทโดนะ จำไว้นะโทโด อันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่งนะ เวลา ห้าทุ่มสิบแปดนะครับ แล้วก็มาดู นี่ ยี่สิบเจ็ด คือห่างกันวันหนึ่ง โอ้โห โทโดอีกแล้ว อันนี้คือตู้เกตโทเขียวที่ผมเกลือ และคือลงมาเรื่อยๆ โอ้โห เนี่ย คือแบบบางทีบางรอบมันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เนี่ย คือแบบลุงก็ไม่ออก แล้วออก ออกเป็นการ์ด เนี่ยออกเป็นการ์ด คือถ้าเราได้พวกตัวละครที่มันใช้งานได้เนี่ย เห็นเปล่า ออกเป็นการ์ด อืม ถ้าได้ตัวพวกตัวละครที่มันใช้งานดีๆเนี่ย มันก็จะช่วยเราได้เยอะเนาะ ถึงแม้ว่า อ่ะ โอเคแหละ เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ อย่างเช่นตัวโนบาระสีเหลือง หรือว่าตัวของพวกยูจิสีเขียว แต่ว่าในอนาคตอ่ะ มันก็บัฟขึ้นมา แล้วก็เราก็ได้ใช้อ่ะนะครับ ผมก็พยายามจะอัพให้มันทุกตัวนะ อย่างเงี้ย ผมก็อัพขัดสองไว้แล้ว สำหรับเมกุมิก็เผื่อว่ามันจะเก่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือการ์ดเราเนี่ย ถามว่าไอ้การ์ดพวกเนี้ยมันสำคัญไหม ต้องบอกเลยว่ามันสำคัญแค่บางใบนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นตัวของพวกเนี้ยเราก็ฟาร์มได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราไม่มีมุราสกิเนี่ยเราก็ใช้ของตัวของโจโกะแทนได้ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ใช้พวกการ์ดใบเนี้ย การ์ดใบนี้ก็เป็นของกายภาพเนาะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากๆ ใครมีเนี่ยควรที่จะทำเก็บไว้นะครับ สักขัดหนึ่ง เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดพวกการ์ดฮิล การ์ดพวกลด damage พวกเนี้ย แล้วก็การ์ด เอส อาร์ พวกเนี้ยเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ การ์ดพวกยั่วยุนะครับ ถ้าใครไม่มีแบบว่ายั่วยุที่มันเป็นสอง turn อ่ะ อ่า ยั่วยุผมมีหรือเปล่า อ่ะ ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ดึงดูดสอง turn ถือว่าโอเคเลย ถ้าเราอัพขึ้นไปอีกเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอัพนะ เพราะว่าเรารอให้มันแบบรอ รอสุ่มก่อนอะ เพราะว่าเราดองใบ ใบสุ่มสีขาวไว้ก่อนใช่ไหม ถ้าเราสุ่มมาเนี่ย เออ เราค่อยมาอัพนะครับ แล้วใบที่ ที่เราไม่ใช้เนี่ยก็ย่อยทิ้งได้ แต่ว่าใบเนี้ยผม ผมลังเลอยู่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ นี่ ไอ้ใบพวกเนี้ย ไอ้ใบที่เพิ่มไสยเวทเนี่ยมันมีตัวเลือกหลายหลายใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ใบไหน ถ้าเราไม่ใช้เราก็ย่อยทิ้งไปได้นะครับ ย่อยไปเลย หรือว่าถ้าใครแบบเฮ้ยผมย่อยไปแล้วในอนาคตน่ะพี่มันจำเป็นต้องใช้อะก็คือใช้เนี้ยได้ อันนี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่าในส่วนของตัวที่มันเป็นหิน เอส เอส อาร์ อันนี้คือหาง่ายสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราย่อยตรงเนี้ยย่อยไปเลยครับ ย่อยได้นะครับ แต่ว่าต้องย่อยใบที่เราไม่ใช้จริงๆนะ อย่างเช่นใบเนี้ยโอเคแหละมันบวกไสยเวทใช่ไหมแล้วก็บวกตรงเนี้ยหกสิบห้าคือผมลังเลว่าจะใส่ให้กับสุคุนะดีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีการ์ดที่มันดีเนาะดีอยู่แล้วอะเราก็ใช้การ์ดที่มันดีอยู่แล้วแล้วหาง่ายก็ได้นะครับ อย่างเช่นการ์ดของโจโกะอย่างที่บอกไว้เนาะมันสารพัดประโยชน์มาก อันนี้คือหาได้ฟรีด้วยนะ ถ้าใครไม่แบบไม่มีมุราสกิก็คือการ์ดใบนี้ต้องต้องไปฟาร์ม แล้วมันฟาร์มง่ายในช่วงนี้เนาะมันมีตัวละครครบแล้วอะเพราะฉะนั้นก็คือแบบ คือได้การ์ดมามันก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะเออ มันไม่ได้ใช้อะบางการ์ดอะนะครับ อย่างเช่นไอ้การ์ดพวกเนี้ย เนี่ยการ์ดพวกเนี้ย คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอะเออ ได้แต่การ์ดมันก็เลยแบบ ส่วนตัวผมอยากได้ตัวละครแบบเยอะๆมากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยตัวละครขาดห้าอย่างเงี้ยเราก็ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่า เออ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้ top tier แต่ว่ามันก็ขัดห้าเนาะ มันก็น่าปั้นเอาไปเล่นได้เหมือนกันในอนาคตนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าผมอะ เอ่อ ถ้าวันไหนผมไม่ได้ทำเกมนี้แล้วอะ เพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลตามเว็บไซต์ หรือว่าถ้าใครแบบว่าว่างๆก็คอยเช็คดูพวกเนี้ย พวก Reddit นะครับ พวกตัวเกมตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวตรงนี้ แล้วก็พวกยูทูบต่างประเทศ เพื่อนๆก็จะมีข้อมูลในการที่จะเล่นเกมนี้มากขึ้นนะครับผมเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเลิกไปกันก็เยอะนะครับ ถ้าเกมนี้มันกระแสไม่ค่อยดี ผมอาจก็ ก็อาจจะต้องทำเกมอื่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามจะทำเกมอื่นแล้ว ก็ฝากดูเกมอื่นของช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ